สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับการพูดคุยเจาะลึกของเรานะคะ
สวัสดีครับ
บรรยากาศหลังเกมเมื่อคืนคงยังคึกคักกันอยู่เลยนะคะ โค้ชรูเบน อโมริมพาทีมเข้ารอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ
ครับ ถือเป็นข่าวดีของทีมเลย
ค่ะ วันนี้เราเลยจะมาคุยกันเรื่องบทสัมภาษณ์หลังเกมของเขากัน มีหลายประเด็นน่าสนใจเลยค่ะ ทั้งมุมมองต่อเกมล่าสุด ความสำคัญของรอบชิงที่รออยู่ แล้วก็สภาพทีมตอนนี้
ครับ ข้อมูลก็มาจากงานแถลงข่าวหลังเกมโดยตรง เราจะมาลองดูกันว่าโค้ชเขาคิดยังไงในช่วงเวลาสำคัญแบบนี้
เริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย มุมมองต่อเกมที่เพิ่งจบไป แม้จะชนะ แต่ดูเหมือนโค้ชก็ไม่ได้แฮปปี้100%นะคะ
ใช่ครับ คือเขาก็ยอมรับนะ ว่าถ้าดูภาพรวม 2 นัดเลยเนี่ย เกมมันยากกว่าสกอร์ที่เห็นเยอะ
อ๋อ คือไม่ได้มองแค่ผลนัดเดียว
ครับ แล้วก็พูดตรงๆเลยว่า ทีมก็ยังมีจุดที่ต้องแก้ ยังมีจุดอ่อนอยู่บ้าง
แต่สุดท้ายก็เข้ารอบมาได้ เขาก็มองว่าทีมก็สมควรแล้วใช่ไหมคะ จากความพยายามทั้งหมด
ครับ เขาก็บอกว่าทีมสมควรเข้ารอบนะ เมื่อดูจากความพยายามทั้งสองเกมที่ผ่านมา คือสู้จนผ่านมาได้
การที่โค้ชยอมรับจุดอ่อนทั้งที่ชนะแบบนี้ มันก็น่าสนใจนะคะ
จริงครับ มันแสดงให้เห็นว่าเขาเข้าใจสถานการณ์จริง ไม่ได้เหลิงไปกับชัยชนะ แล้วก็เหมือนส่งสัญญาณว่ายังต้องทำงานหนักกันต่อ
ค่ะ ไม่ใช่แค่เข้ารอบแล้วจบ
ครับผม
แล้วพอพูดถึงรอบชิงนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันค่ะ โค้ชเขาเน้นเรื่องความรู้สึกกับความเชื่อมั่นมากเลย
ใช่ครับ เขาบอกว่าถ้วยนี้มันสำคัญตรงนี้แหละ มากกว่าเรื่องเงินหรือโควต้าไปยุโรปซะอีก
อ๋อเหรอคะ
ขอบคุณงามๆเลยนะครับ สปอนเซอร์ที่สนับสนุนนะครับ ก็ขอบอลเนี่ยต้องช่วยกันไปอุดหนุนนะครับ Gizmo นะครับเขามีกว่า 13 สาขาใน premium shop ชั้นนำทั่วกรุงเทพหรือ 7-Eleven ใกล้บ้านคุณนะครับ ใกล้ๆบ้านลองไปหาซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Accessory Mobile Accessory นะครับ ที่วางโทรศัพท์ gadget อื่นๆ ฟิล์มลำโพงบลูทูธพัดลม โอ้โห มีครบนะครับ ก็สแกนได้เลยที่หน้านี้ หรือว่าสั่งออนไลน์ส่งฟรี 299 ทุกอย่าง 299 จัดส่งถึงบ้านฟรีนะครับ ยังไงอย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับ เพราะว่า Gizmo อุปกรณ์ดีๆ อุปกรณ์เสริมดีๆสำหรับคุณต้องมีติดบ้านกันนะ
เขามองว่ามันสำคัญต่อความรู้สึกของแฟนๆ ในฤดูกาลที่ฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นการตอบแทนแฟนบอล
ประมาณนั้นครับ แล้วเขาก็บอกว่านี่อาจจะเป็นเกมที่สำคัญที่สุดเลยตั้งแต่เขาเข้ามาคุมทีม
โห ขนาดนั้นเลย
ครับ การให้น้ำหนักกับเรื่องความรู้สึกแบบนี้ ผมว่ามันสะท้อนความพยายามสร้างแรงผลักดันในทีมนะ
สร้างขวัญกำลังใจประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ คือมันไม่ใช่แค่ลุ้นแชมป์ แต่มันเหมือนการพยายามกอบกู้ศรัทธา พลิกสถานการณ์ปัจจุบัน การเข้ารอบชิงเลยเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของการกลับมาสู้
มีอีกโมเมนต์หนึ่งที่คนพูดถึงเยอะ คือตอนเมสันเมาท์ยิงได้
อ๋อ ครับครับ
โค้ชเล่าว่าไม่ใช่แค่ตัวเขาที่ดีใจนะ แต่แบบ ทั้งทีมงานสตาฟมานั่งสำรองทุกคนกระโดดเฮกันหมดเลย
อืบรรยากาศแบบนี้น่าจะดีต่อทีมมาก
ค่ะ เขาชมเมาท์เยอะเลยว่าทำงานหนักมากกว่าจะกลับมาได้แล้วเพื่อนๆก็รักเขามากด้วย
ครับ ภาพแบบนี้มันบอกอะไรได้เยอะกว่าแค่คำว่าทีมสปิริตนะ
ยังไงคะ
คือการที่ทุกคนดีใจไปกับเพื่อนที่สู้มันหนัก มันอาจจะเป็นเหมือนแบบว่าเชื้อเพลิงทางอารมณ์สำคัญเลย ที่ Amorim ต้องใช้ในนัดชิง
อ๋อ หมายถึงใช้สู้กับคู่แข่งที่เก่ง
ครับ บางทีความเป็นหนึ่งเดียวกันแบบนี้อาจจะช่วยเรื่องแท็กติกได้เหมือนกัน
ๆ พอถามถึงการเปรียบเทียบความสำเร็จ โค้ชก็ยังตอบแนวเดิมนะคะ ว่าแชมป์ต่อไปสำคัญสุดเสมอ
ครับ อันนี้เป็นคำตอบมาตรฐานเขาเลย
ไม่ค่อยดีนัก
ใช่ครับ แล้วก็พูดถึงการเจอสเปอร์ในรอบชิงด้วย ซึ่งสถิติ 3 ครั้งหลังสุดเนี่ย แพ้รวดเลย
นั่นสิคะ สถิติดูไม่ค่อยดีเลย
ครับ เขาก็ยอมรับสถิตินะ แต่ก็ดูมั่นใจว่าจะเปลี่ยนผลได้คราวนี้
มีอะไรที่ทำให้เขามั่นใจขึ้นคะ
ผมว่าส่วนหนึ่งเพราะเขามองว่าทั้งสองทีมก็เจอช่วงเวลาลำบากมาคล้ายๆกัน เกมมันน่าจะเปิดกว้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือตอนนี้ตัวเลือกในเกมรุกมันเยอะขึ้น
อ๋อ พวกกานาโชอามาดอะไรพวกนี้
ใช่ครับ มีทั้งกานาโช อามาด เมาท์ หรือแม้แต่ดาวรุ่งอย่างไมนูที่คุมแดนกลางได้ดีขึ้น นี่คืออาวุธที่อาจจะต่างจากตอนเจอสเปอร์ครั้งก่อน
เรื่องการเปลี่ยนตัวก็มีพูดถึงเหมือนกันค่ะ โค้ชบอกว่ามันส่งผลกับเกมจริงๆ โดยเฉพาะเมาท์ที่ลงมา
ๆ ใช่ครับ เขาอธิบายว่าบางทีเปลี่ยนตัวก็เพื่อเติมพลังงาน หรืออยากได้คนมาเก็บบอลคุมจังหวะ
อย่างการให้บรูโน่ลงมาช่วย หรือการพักกานาโชที่อาจจะเริ่มล้า
ครับผม ซึ่งมันก็โยงไปเรื่องสำคัญคือความฟิตของผู้เล่นก่อนนัดชิง
ประเด็นนี้ก็น่ากังวลนะคะ
ใช่ครับ โค้ชยอมรับเลยว่าต้องจัดการระวังมาก ๆ มีทั้งแอมัดที่ยังต้องค่อยๆ เพิ่มเวลาเล่น มาลาเซียที่ยังต้องพักฟื้น หรือมาสราวีที่ยังไม่เต็มร้อย
ไหนจะมีดาลอตที่พยายามเร่งกลับมาอีก
ครับ เป็นสถานการณ์ที่ต้องชั่งน้ำหนักดีๆ เลย ระหว่างการใช้งานกับการป้องกันอาการบาดเจ็บก่อนเกมสำคัญที่สุด
สรุปแล้วภาพรวมความคิดของโค้ช Amorim ก็ดูสมดุลดีนะคะ คือยอมรับความจริงทั้งจุดอ่อนทั้งเรื่องความฟิต
ครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีความเชื่อมั่นในทีมอยู่สูง มีทีมสปิริตแล้วก็มองเห็นโอกาสในนัดชิง
ค่ะ ก็ต้องรอดูว่าจะออกมาเป็นยังไง
ครับ และนั่นก็ทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้นะครับว่า ด้วยสภาพทีมแบบนี้มีจุดอ่อน มีความกังวลเรื่องความฟิต โค้ชเขาจะวางแผนใช้ทรัพยากรแนวรุกที่มีทั้งกานาโช แอมัด เมาส์หรือไมนูยังไง
จะใช้ยังไงให้ได้เปรียบที่สุด
ใช่ครับ เพื่อจะสร้างความได้เปรียบทางแท็กติก แล้วก็เอาชนะคู่แข่งที่แข็งแกร่งอย่างสเปอร์สในเกมเดิมพันสูงแบบนี้ให้ได้ นี่คือโจทย์ใหญ่ที่ต้องรอติดตามกันครับ
วันนี้เราจะมาแกะบทสัมภาษณ์หลังเกมของ Ange Postecoglou ผู้จัดการทีมท็อตแนมฮอสเปอร์กันค่ะ
ครับผม
หลังจากที่เขาพาทีมบุกไปชนะโบโดกลิมทีมแกร่งจากนอร์เวย์นะคะ สกอร์รวม 5-1 แล้วก็ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปได้สำเร็จ
ครับ เป็นผลงานที่ดีมากเลยครับ
บทสัมภาษณ์นี้คือมีหลายอย่างน่าสนใจมากเลยนะคะ ทั้งเรื่องคำชม แท็กติก การเตรียมทีม
อืม
แล้วก็การให้ความสำคัญกับการเข้าชิงครั้งนี้ แล้วก็มีการตอบโต้เสียงวิจารณ์เรื่องฟอร์มในลีกด้วย แล้วก็มีมุมมองส่วนตัวด้วยค่ะ
ใช่ครับ ดูมีครบทุกรสเลย
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ มาทำความเข้าใจแนวคิดของ Postecoglou กัน แล้วก็บริบทที่ทำให้การเข้าชิงครั้งนี้มันมีความหมายกับสเปอร์สเป็นพิเศษนะคะ
ครับผม
งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องในสนามก่อนเลยนะคะ Postecoglou เนี่ยเขาชมทีมงานกับนักเตะมากเลยนะที่แบบเตรียมตัวแล้วก็เล่นได้ตามแผนเป๊ะๆ
ครับ
โดยเฉพาะการเจอโบโดกริมที่รู้ๆกันว่าเกมเหย้าเขาแข็งแกร่งมาก บนพื้นหญ้าเทียมอีกต่างหาก
ใช่ครับ สนามหญ้าเทียมเป็นปัจจัยสำคัญเลย
เขาเน้นแท็กติก pressing สูง ก็คือให้ผู้เล่นสเปอร์สบีบกดดันตั้งแต่แดนบนเลย ไม่ให้เขาตั้งเกมได้ง่าย ๆ ซึ่งมันสำคัญมากในการทำลายจังหวะเจ้าบ้านนะคะ
ครับ การเตรียมแท็กติกมาดีนี่เรื่องหนึ่ง แต่ที่น่าสนใจต่อมาคือมุมมองของเขาต่อการเข้าชิงเองเนี่ยแหละครับ เขาเน้นเลยว่านี่คือความสำเร็จที่ต้องให้คุณค่ามากๆ
อืม
โดยเฉพาะเมื่อมองว่าตัวเขาเองเนี่ยมีประสบการณ์ในบอลยุโรปแค่ 4 ปี เขาเปรียบเทียบว่ามีคนเก่งๆ เยอะแยะที่อยู่นานกว่านี้ แต่ยังไม่ได้โอกาสนี้เลย
ค่ะ
คือมันสะท้อนแนวคิดเขาที่แบบว่าให้ความสำคัญกับปัจจุบัน คุณค่าที่จับต้องได้ตรงหน้ามากกว่าจะไปกังวลกับเรื่องอื่น
แล้วก็มาถึงประเด็นที่เหมือนจะเป็นจุดเดือดนิดๆนะคะ ของบทสัมภาษณ์
ครับผม <laughs> ตอนที่มีคนถามเรื่องฟอร์มในลีกที่ไม่ค่อยดีว่ามันมาบั่นทอนคุณค่าการเข้าชิงนี้ไหม Postecoglou นี้ตอบกลับทันทีเลยค่อนข้างแรงด้วย ใช่ครับ เขาถามกลับเลยละ
ใช่ค่ะ ถามกลับนักข่าวเลยว่าทำไมเรื่องนั้นต้องสำคัญด้วยล่ะ หรือถ้ามันง่ายทำไมทีมอื่นที่อันดับดีกว่าเราในลีกถึงมาไม่ถึงรอบนี้ คือเขาแยกประเด็นชัดเจนมากปกป้องทีมเต็มที่
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมาก เพราะมันโยงไปถึงสิ่งที่เขาเน้นตลอดคือบริบทเฉพาะของสเปอร์ส
อ่าฮะ
เขาไม่ได้มองแค่ผลแข่งไงครับ แต่พูดถึงเรื่องการรอคอยถ้วยที่มันยาวนานของสโมสร ความรู้สึกแฟนบอล ความหวังต่าง
พอมีคนไปเทียบกับแมนยูเขาก็บอกว่า มันเทียบกันไม่ได้
ใช่ครับ เขาชี้เลยว่าเทียบไม่ได้ เพราะสำหรับสเปอร์สณตอนนี้เนี่ย การเข้าชิงถ้วยยุโรปมันมีความหมายทางอารมณ์ที่ต่างกันมาก เขายังพูดทำนองว่ามีคนบางกลุ่มอาจจะกลัวว่าสเปอร์สจะทำได้จริง ก็เลยพยายามจะด้อยค่าความสำเร็จนี้
โห ฟังดูมีน้ำหนักทางอารมณ์มากเลยนะคะ
ครับ มันสะท้อนความกดดันที่สโมสรแบกรับอยู่ได้ดีเลย
มีเรื่องราวความรู้สึกเยอะแยะไปหมด แล้วปอเซโคกูเองเขาก็ยอมรับนะคะว่าตลอดทางที่ผ่านมาเนี่ย ทีมเจอเรื่องยากๆ ปัญหาต่างๆ เยอะมาก เขาใช้คำว่า bucket loads
เยอะเป็นถังๆเลยว่างั้นเถอะครับ <laughs> ประมาณนั้นเลยครับ
ฮ่าฮ่า แต่แทนที่จะมองว่ามันเป็นอุปสรรคนะครับเขากลับมองว่าอีความลำบากพวกนั้นแหละคือสิ่งที่หล่อหลอมทีม
อืม
สร้างความแข็งแกร่งทางใจ ความเชื่อมั่นก่อนนัดชิง
เป็นการเปลี่ยนมุมมองที่ดีนะครับ
ครับ
การยอมรับความท้าทายแล้วเปลี่ยนเป็นพลังบวกเนี่ย ถือเป็นลายเซ็นของเขาเลย มันช่วยสร้าง story ให้ทีมก่อนเกมสำคัญด้วย
และอีกมุมที่ส่วนตัวคิดว่าประทับใจมาก คือช่วงท้ายๆที่เขาเปิดใจเรื่องส่วนตัวค่ะ การนึกถึงครอบครัว ภรรยา ลูกชายเพื่อนๆ
ครับ
และที่เซอร์ไพรส์คือเขายอมรับว่ามีความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นคนนอก หรือมีอาการ imposter syndrome นิด
อ่าใช่ครับ ผมก็สังเกตเห็นตรงนั้น
ๆ คือรู้สึกว่า เอ๊ะ เราเก่งพอหรือคู่ควรกับจุดนี้จริงๆหรอ ทั้งที่ใจหนึ่งก็รู้สึกว่า เออจริง ๆ เราน่าจะไปยืนเชียร์บนอัฒจันทร์กับเพื่อนๆ มากกว่าอะไรแบบนั้น
การที่เขากล้าเปิดเผยด้านที่แบบว่าเปราะบางมีความเป็นมนุษย์มาก ๆ แบบนี้เนี่ย มันเพิ่มมิติให้ภาพผู้จัดการทีมที่ดูมุ่งมั่นในสนามไปอีกนะครับ
จริงค่ะทำให้ดูเข้าถึงง่ายขึ้น
ครับ แล้วก็อาจจะยิ่งสร้างความผูกพันทางใจกับแฟนบอลกับนักเตะได้มากขึ้นด้วย
สรุปจากการคุยกันวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพอังเก้ปอสเตโคกลูที่ชัดขึ้นเยอะเลยนะคะ ทั้งในมุมนักแท็กติกที่เตรียมทีมดีมาก ผู้นำที่ปกป้องคุณค่าความสำเร็จของทีม โดยเข้าใจบริบทสโมสรจริงๆ
ครับผม
และก็ได้เห็นด้านที่เป็นส่วนตัวอ่อนไหว แล้วก็จริงใจมากๆด้วยค่ะ
ครับผม และถ้าจะให้ทิ้งท้ายเป็นคำถามชวนคิดต่อยอดจากบทสัมภาษณ์นี้เนาะอาจจะไม่ใช่แค่ว่าสุดท้ายแล้วสเปอร์จะได้แชมป์ไหมนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นคำถามที่ว่าไอการเดินทางมาถึงรอบชิงครั้งนี้ด้วยทัศนคติ ด้วยแนวทางที่องเก้แสดงออกมาตลอดทางเนี่ย มันอาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคาดหวัง ที่คนมีต่อสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ในระยะยาวได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดมากค่ะ
ไม่ว่าผลนัดชิงจะเป็นยังไงก็ตามนะครับ เรื่องนี้ก็น่าติดตามไม่น้อยเลยครับ
กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ Football Together 247 นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปักตะไคร้ให้นิดนึงนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
Football together, 24/7. Chasing dreams, we reach for heaven. One team, one fight, We stand as one. Glory's calling, the race ain't done.